ปู่ไพวงศ์พูดชัดเจน ฝากข้อความถึงแมทแบบนี้ พ่อสงกรานต์พูดถึงลูกสะใภ้ถือเป็นเรื่องราวที่หลายคนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในเรื่องของแมทภีรนีย์ เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นถูกเชื่อมโยงว่าเป็นมือที่สามระหว่างอ้ำพัชราภากับไฮโซโพก แน่นอนว่าอ้ำเธอเป็นซุปตาเบอร์ต้นของเมืองไทย ที่ใครก็ต่างจับตามองและชื่นชมในความรักที่ผ่านมาอย่างมาก สุดท้ายความรักครั้งนี้ของเธอได้ยุติลง เนื่องจากว่ามีข่าวลือว่าฝ่ายชายไปเดินจับมือกับนางเอกอีกคน ในที่สุดทางด้านของผู้จัดการแมทก็ออกมายอมรับในเรื่องนี้ว่าจริง ไม่มีอะไรคิดเกินเลยไปมากกว่าพี่น้อง จนหลายคนต่างจับตามองในความสัมพันธ์ระหว่างสงกรานต์แมทและไฮโซโพกว่าแท้จริงแล้วนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ ล่าสุดทางด้านของมดดำได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ พร้อมบอกว่าเจอมากับตัว แมทก็ยังอยู่กับพ่อแม่สงกรานต์ อันนี้เจอมากับตา ทักแมทเป็นยังไงบ้าง มันบอก เดี๋ยวกอดหนูปุ๊บ พี่ก็ไปเล่าข่าวหนู มดดำไม่อยากอ่านข่าวดาราแล้ว แมทบอก เดี๋ยวกอดเห็นใจหนู พี่ก็ไปอ่านข่าว คราวนี้แมทเครียด ถามมันเครียดไหม เห็นมันนั่งเล่นโทรศัพท์ ป่าไพวงศ์พ่อสงกรานต์ก็บอกคนนี้ป่ารัก ถึงอย่างไรก็ตาม ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ